สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาผมวันนี้รีบนิดนึงครับผมเป็นข่าวด่วนเลยนะครับอีกหนึ่งรอบหนุ่มสำหรับการแอบปรับ buff ค่าแฝงท่านชากะนะผม บัฟยกที่ 4 กันแล้วครับผม บัฟแล้ว บัฟอีก บัฟต่อ บัฟตลอดไปนะผมอะไรจะ buff เยอะขนาดนั้นไม่รู้นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเอ้ยท่านชากะมันแอบแปลกไปนิดนึงก็เลย ลองมา test นิดนึงละกันนะครับผมและผลปรากฏว่าเฮ้ยท่านชากะแอบปรับ buff พลังแฝงให้มันมีมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันผมแต่ก่อนไปรับชมกันครับคลิปนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราครับร้าน MARU SHOP หนมร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกราคาดีคุ้มค่าปลอดภัยบริการดีหนมใครสนใจอยากจัดอยากรีบตุน ruby ก่อนราคา ruby จะพุ่งไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนนะครับนะก็รีบไปจัดได้ครับลิงก์อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผมมาครับเดี๋ยวดูท่านชากะกันนิดนึงละกันผมใส่เกียร์เซตเดิมเลยนะไม่มีอัปเกรดท่าแต่อย่างใดแต่หลบร้อยต้านร้อยบวกพลังชีวิต1จุดลดแร่2จุดนั่นเองนะครับผมก็ skill ต่างๆอะไรเหมือนเดิมเขียนเหมือนเดิมทุกประการเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทั้งนั้นนะครับผมฉะนั้นแล้วเขาแอบปรับ buff พลังแฝงทางด้านของ damage เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นที่เหลือเหมือนเดิมคงเดิมทุกอย่างเลยครับ status อะไรก็ดังเดิมค่าอะไรต่างๆให้มาตัวเลขเดิมๆเลยนะครับผมมาครับเดี๋ยวไป test ที่ stage หลักกันเลยดีกว่าครับผมไม่ต้องพูดเยอะครับมาดูการ buff เล็กๆน้อยๆเป็น บัฟยกที่ 4 แล้วกันนะผมนับครั้งมาเรื่อยๆนะครับผมว่าเฮ้ยแต่ละครั้งมัน buff อะไรบ้างตอนนี้รอบที่ 4 แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวไปลองกันเลยครับสำหรับด่านเจ้าบอลนก396เจ้าประจำครับเดี๋ยวดู damage ท่านชากะนะครับผมว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนั่นเองครับผมเดี๋ยวพอ test รอบนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นฉายวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้ครับผมที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับที่หลังปรับ buff ทะลุมาตะมาเองว่าเฮ้ย damage มาเท่านี้นะพอวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับผมบอสนกเดินมานิดนึงละการปล่อยมาครับท่านชากะ buff ไป1รอบครับผมนะและด็อกแดกด็อกแดกมา buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งรอบและกระโดดขึ้นฟ้าและยิงไปแล้วครับผมดูเลือดนะครับผมสำหรับบอลนกตอนนี้เหลือเกือบ 50% ตีไปประมาณเกือบ 50% 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับผม2ทีเหลือจึงหนึ่งนะครับผมนะคือรุนแรงขึ้นมากก่อนหน้านี้เนี่ยในคลิปที่ผมเพิ่งรีวิวหลังจากที่ buff ทะลุอมตะมานะผมจะตีไปประมาณ 30% เท่านั้นเอง1ใน 3 ของเลือดบอสนกนะผมแต่อันนี้ตีแรงขึ้นอีกประมาณ 10% ครับผมคือแรงจัดๆเลยนะครับผมแรงขึ้นเยอะเลยใช้ได้เลยครับผมไม่แปลกใจเลยที่ทำไมลีก top ตำนานเขา เริ่มปั้นมาใช้กันในตอนนี้นะผมอาจจะใช้ได้ดีจริงๆก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหน่าสนใจมากๆจริงๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้กันนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมนะก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้โอ้โหคือเนี่ยเดินด็อกแดกด็อกแดกมานะครับผมแล้วก็ buff นะครับเข้าตำแหน่งแล้วก็ซัด damage กันเลยทีเดียวเลือดบอสนกหายไป1 ใน 3 โดยประมาณนะผมจริงๆแล้วอาจจะเกิน1 ใน 3 มานิดนึงอาจจะสัก 35% นะครับผมหรือว่าประมาณเนี้ยแถวๆนี้นะครับผมเราไม่ได้สามารถหาตัวเลขเป๊ะๆได้นะแต่ว่ากะคร่าวๆประมาณนี้นะครับถือว่ารุนแรงมากนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับขึ้นมาประมาณ 10% โดยการประมาณนะครับผมถือว่าแรงขึ้นเยอะนะครับผมนะประมาณนี้เดี๋ยวมาต่อกันที่ด่าน 408 กันต่อครับดูความแม่นยำ skill ผมเหมือนว่าเฮ้ยจากที่เดิมมันแม่นอยู่แล้วเนี่ยเหมือนมันแอบแม่นขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่ามันแม่นกว่าเดิมมากๆเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรมันแม่นอยู่แล้วนะครับผมนะจากดั้งเดิมนะมาเราดูกันนิดนึงครับท่านชากะ buff หน้าป้อมไปแล้วครับเดินด็อกแดกด็อกแดกออกมานะผมแล้วยังไงดี buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งรอบและกระโดดขึ้นฟ้ายิงไปแล้วครับผมนี่ครับโอ้โหแม่นจริงๆนะก่อนหน้านี้ผมแอบ test ไปรอบหนึ่งเขายิงทีเดียว8ตัวผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันแม่นขึ้นหรือเปล่านั่นเองโอ้โหเฮ้ยดูดิอย่างละ3 3ทั้งนั้นเลยนะผมถือว่าแม่นมากๆนะ เอาดิขออีกหนึ่งรอบเดี๋ยวรอบนี้ให้มันเดินมาแบบเยอะๆเลยนะครับเราจะได้แบบเห็นชัดๆเลยว่ามันเกลี้ยงจริงๆกว่าซะเกลี้ยงเลยนะครับผม เอาซะแบบสะอาดเลยนะครับมาเดินมาขอบึ้มๆเยอะๆคือลือได้ไหมเอาไป ท่านชากะมาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับผมมีบัฟข้ามอะไรหรือเปล่านะครับกลุ่มหลังมีไหมไหนดูหน่อยโดดไปแล้วโบ๊ะขึ้นไปโอเค3ตัวเหมือนเดิมแต่ตีตั้งแต่ตัวแรกนะเราเห็นชัดนะครับผมสำหรับรอบนี้นะว่าตีตั้งแต่ตัวแรกเพราะว่าตัวแรกขึ้นพลาดนะครับผมโอเคโดดขึ้นฟ้ายิงไปแล้วครับผมนี่ครับผม5ตัวถ้ามีศัตรูเยอะก็ซัดหมดเกลี้ยงครับผมหมดแผงตามระยะยิงเขาไม่มีการข้ามกลุ่มหลังเหมือนเดิมนะครับผมเรียกได้ว่าเฮ้ยแอบแม่นขึ้นเล็กๆหรือเปล่าแต่ก็ทรงเดิมนะครับผมแต่ว่าเรื่อง damage อันนี้ชัดเจนว่าแอบ buff มาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวไปต่อ PVP กันเล็กน้อยผมสำหรับการดูความถึกนิดนึงแล้วกันผมอยากเทียบกับบาวร็อกนิดนึงนะครับว่าเอ้ยถ้าเจอบาวร็อกเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างผมใส่หลบร้อยต้านร้อยนะผมสำหรับบาวร็อกแล้วก็บวกโดนแน่นอนนะครับผมประมาณนี้สำหรับค่าเกียร์นะผมมาลองดูกันนิดนึงผมบอกได้เลยว่าเหมือนเดิมนะถ้าตาผมไม่ฝาดอะไรไปนะผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับทุกคนลองช่วยกันสังเกตนิดนึงแล้วกันว่าประมาณเฉลี่ย3ทีครับท่านชากะก็แตกพ่ายนะครับผมสำหรับการโดน damage จากบาวร็อกนะครับนะถ้าหลบไม่ได้ก็คือ3ทีเน้นๆนะครับรับ damage คือ3ทีคือตายนะครับผมนะดูครับผมท่านชากะ1 2 3ไป4ถ้าหลบได้ก็ยาวๆก็ถ้าหลบไม่ได้ก็แตกเหมือนกันนะเอาดิอ่ะเริ่มนับตัวไหนดีแต่1ที2ที3ทีโอเคครับชัดเจน3ทีเป๊ะเลยเมื่อกี้นี้นะครับ3ทีเน้นๆนะครับผมโอเคนะแต่ว่า ตัวของบาร็อกยังไงก็ชนะท่านชากะแล้วเพราะว่าท่านชากะเนี่ยต้องเดินมากว่าจะเข้าตำแหน่ง 220 จุดเนี่ยมันใกล้มากบาร็อกมายืนไกลกว่ายังไงมันก็เจอศัตรูแล้วได้ออก skill ก่อนพอออก skill ก่อนปุ๊บท่านชากะก็ไม่ได้เข้าตำแหน่งสักทีและตายก่อนนั่นเองนะรับ damage แค่ประมาณเฉลี่ย3รอบจากบาร็อกก็ถือว่าถึกประมาณนึงแล้วได้แต่ว่าทรงเดิมนะครับผมเหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะ buff ทะลุอมตะเนี่ยเหมือนจะถึกกว่านี้แต่พอ buff ทะลุอมตะปุ๊บเขาเหมือนปรับค่าความถึกลงแล้วก็ buff damage ขึ้นระดับหนึ่งพอวันนี้ครับ บัฟยกที่4ผมก็ปรับ damage เพิ่มขึ้นอีกแต่ความถึกคงเดิมเหมือนกับตอน buff ทะลุอมตะเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมให้มาเท่าเดิมเลยเท่ากับว่ารอบนี้ครับผมเราได้รับ buff damage เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 10% ครับผมนะไม่รู้ว่าจะแอบ nerf ลงไปตอนไหนเมื่อไหร่หรือจะแอบ buff ต่อเนื่องตลอดไปหรือเปล่านี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอชมกันดูครับผมมาเดี๋ยวลองเล่น PVP กันนิดนึงละกันนะสำหรับลีกระดับสูงเพิ่งปิดลีก PVP เสร็จไม่นานนะครับผมแล้วก็เริ่มวันอาทิตย์กันเลยนะครับมาเดี๋ยวลองตีกันนิดนึงละกันว่าถ้าชากะเขาจะไหวด้วยแล้วจะดูดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมมาลองดูนิดนึงละกัน ทีมไหนดีวะทีมนี้มาลองทีมนี้ดูก็ได้ครับผมมาใช้ทีม3ตีนั่นแหละครับมาลองดูกันนิดนึงนะครับผมเอาท่านชากะเป็นไหวพริบน้ำนะเอาแทนใครดีพิชเชอร์ละกันผมเพราะว่าทีมมีไมกี้แล้วเนาะ reset นะผมแล้วก็เราเอามาใช้คู่กับเจ้าตัวนี้ด้วยนะมูลหุ่นรายกาถ้าปล่อยมาเยอะๆเนี่ยติดท่านชากะมาด้วยเนี่ยดูดิมันจะ damage หนักจัดจ้านแค่ไหนแบบสมใจอยากเราหรือเปล่านะครับผมมาลองดูกันนิดนึงผมกดมาตาไปก่อนครับช็อตแรกนะผมนะปล่อยไปปล่อยไป มาท่านชากะปล่อยเยอะๆหน่อยขอโชว์ damage ท่านนิดนึงนะครับไหนๆก็อุตส่าห์ buff มาแล้วจะได้ยืนใช้หรือเปล่านะผมอีกเรื่องหนึ่งนะก็ถึกประมาณนึงแหละโอ้โหมันหยุด5วิท่านชากะรัวๆเลยว่ะมันจะไม่ให้ปล่อยดูท่านชากะกันนิดนึงเลยหรือยังไรฮะตัวเกม เร็วท่านชากะกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยโอ้โหโดนสถานะง่ายเหมือนเดิมครับผมนะนิ่งกันเลยเนี่ยดูดินิ่งไปเลยเนี่ยดูดิ stun อีกแล้วนะครับโอ้โหก็ตามทรงนะครับผมโดนสถานะง่ายมากนะสำหรับสายไหวพริบท่านชากะตัวนี้ยังไงดีท่านชากะออก skill โป้งไปแล้วนิ่งครับผมนี่ฮะนี่ฮะทะลุอมตะนะครับผมนะยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมยิงไปอีกหนึ่งดอกโอเคโดนทุกตัวครับช็อตนี้เมื่อกี้นี่อาจจะเป็นช่วงไม่แม่นพอดีแต่ช่วงแม่นคือเกลี้ยงครับผมโดนทุกตัวแต่ไม่ตายนะแต่แอบแรงขึ้นจริงๆนะครับผมแล้วก็รอปิด job damage เสริมจากตัวอื่นก็รุนแรงจะได้นะครับโอ้โหติดพองเหล็กเต็มหัวเลยนะครับผมนะยังไงดีตัวชนธาตุแสงเหมือนจะหายหมดเหลือแต่นาฬิกาปู่นะครับผมนาฬิกาปู่ยังเหลือเยอะนะแต่ว่าอนุบิสกับมายากลอะไรหรือเปล่าแต่เห็นอนุบิสชัดเจนนะว่าตายก่อนเพื่อนเลยนะครับถึงแม้ปู่จะโดน nerf แฝงถึกมาแล้วแต่เปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุเหมือนจะเห็นผลอยู่ครับเล่นดีมากเลยเล่นง่ายไหลลื่นขึ้นเยอะเลยครับวันนี้นะครับผมเอ้ยมัน buff มาแล้วมันเก่งขึ้นจริงๆนะเนี่ยเท่าที่ดูนะครับผมเอาดิก็สมกับที่ลีกตำนานเขาหยิบกันมาใช้นะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตีกันดูคร่าวๆนิดนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวแวะไปส่องลีกตำนานนิดนึงว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปใช้กันกี่คนแล้วบ้างนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าขอเวลาสักหน่อยนะครับผมว่าเขาจะใช้อีกนานแค่ไหนนะผมเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันครับสำหรับ meta นะครับผมนะ มาลองดูกันครับอีกสักหนึ่งตาไปอยากรู้เหมือนกันท่านชากะนี่มันเจ๋งจริงหรือเปล่าหรือเจ๋งแค่ตาเมื่อกี้ตาเดียวนะครับผมมาลองดูนิดนึงครับผม เอาคูณ2ออกแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปนะครับผมนะขอแบบธรรมดาธรรมดานิดนึงไปลองดูท่านชากะเดินมาแล้วโดดไปแล้วครับผมพองเหล็กอ้าวนิ่งไม่มีใครโดนเลยเหรอน่าจะโดนนะผมแต่ว่ามันน่าจะไม่ขึ้นหัวกันนะเอาไปต่อไปต่อเร็ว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 ท่านชากะโชว์หองหน่อยอุตส่าห์บัฟมาทั้งทีโอเคกดอมตะไปก่อนครับผมช็อตนี้นะท่านชากะมาปล่อยเยอะๆหน่อยขอบึ้มบึ้มขอบึ้มบึ้มได้ไหมพองเหล็กท่านไปไหนเนี่ยเหมือนจะโดนบาล็อกสอยเรียบไปหมดแล้วนะครับผมท่านจะเอายังอยู่เยอะนี่หว่ายังอยู่เยอะอยู่เยอะแต่ไม่ได้ออก skill เพราะไม่ได้เข้าตำแหน่งนะผมยังไม่ได้เดินมาถึง220จุดนะถือว่ายังยืนไกลไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่ได้โชว์นะครับผมยืนกองกองกันอยู่หน้าบ้านนะโอเคได้วิ่งมาแล้วยังไงท่านชากะครับท่านชากะโชว์ของหน่อยท่าน โดดไปแล้วครับผมโดนอยู่พองเหล็กเห็นบนหัวโอ้โหแตกเรียบเลยแตกเรียบเลยยังไงธาตุแสง ก็ยังไม่ตายง่ายเท่าไหร่นะก็ยังไม่ตายง่ายเท่าไหร่แต่ก็ดูดีขึ้นท่านชากะก็โยน stun ง่ายเหมือนเดิมนะครับโอ้โหนะโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งตาโอ้โหยังดูไม่ค่อยไม่ชัดเลยนะเหมือนเป็นตัวเสริมทีมที่ดีมากขึ้นนะผมดูแบบเล่นไหลลื่นดีมากขึ้นเป็นตัวเสริม damage ได้ดีมากขึ้นจริงๆนะก่อนหน้านี้นี่แบบว่าถึกอย่างเดียวเลยไม่มี damage เลยพอ buff ทะลุตามาปุ๊บก็ดูดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังทรงๆเดิมแต่พอวันนี้เหมือน buff damage มาปุ๊บก็อุ้ยไหลลื่นขึ้นนะการเล่นดูดีขึ้นขออีกหนึ่งตาละกันเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยนะว่าท่านชากะเขาได้ทำอะไรบ้างนะครับผมขออีกสักรอบไปนะขออีกสักรอบตึงไปไหม10ตัวเนี่ยอ่ะถัดไปอีกหน่อยละกันนะครับ คนนี้โอ้โหเดี๋ยวสล็อตมันจะ stun เอาโดนไม่ได้เล่นเลยนะครับสำหรับท่านชากะนะโอเค พี่ลิเหรอพี่ลิไหวไหมโอ้มีพันหน่วยตั้งหลายตัวเนี่ยไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวจะไม่ได้ปล่อยตัวเอาผมอยาก test แบบได้ปล่อยตัวด้วยนะ ไว้เคฟซูชิเหรอ ไหวไหมลองดูหน่อยแล้วกันทีมนี้ครับผมมาอยากรู้ครับผมเจอไว้เคฟซูชิหน่อยจะเป็นยังไงนะครับมาลองดูกันครับผม เอาคูณ2ออกไปนะเกือบลืมนะผมพอปล่อยคูณ2ไปนะเผลอตัวนะมาลองดูนิดนึงยังไงสิ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมถ้าจะยิงไปแล้วครับผมไม่เห็นพองติดหัวเลยเหมือนยิงรอบแรกๆจะไม่ค่อยเห็นนะเหมือนจะยิงไม่ค่อยโดนนะตอนแรกๆผมต้องแบบเพื่อนสร้าง space ให้นะครับถึงจะพอยิงเข้านะครับผมโอเคโอ้ศัตรูนี่โหดใช้ย่อยนะผมพัดคืนก่อนละกันนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหหยุด5วิติดที5-6ตัว OMG เอ้ยใจเย็นเพื่อนให้ท่านชากะเราได้เดินซะหน่อยโอ้โหไม่ได้เดินเลยตายหมดเกลี้ยงแผงไปเลยเนี่ยท่านชากะเรามันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นไม่เพื่อนนะโอ้โห ฝั่งต่อสู้จะประเมินท่านชากะเราสูงไปไหมนะมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะผมนั่น damage บาร็อก3ทีก็บินแล้วนะครับผมโอ้โห แต่ไมกี้เหมือนจะแอบบางกว่าท่านชากะนะจริงๆจากใจผมเลยนะโอ้โหดูเดี๋ยวไมกี้เหมือนจะตายก่อนนะท่านชากะยังรับ damage ได้สักที2ทีนะผมแต่รอบนี้แตก แตกจริงแตกจังนะผมเรียบร้อยเละไปนะครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ดุจริงนะดุจริงดุจริงอันนี้ยอมรับนะก็ตามนี้ผมถ้าเจอของจริงเนี่ยถ้าชากะไม่ได้เข้าตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้ออก skill อะไรเลยก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าแอบมีปัญหาเรื่องระยะยืนจริงๆนะครับผมไหนดูนิดนึงอ๋ออัปเกรดธาตุโอเคมิน่าทำไมแรงจังแต่ว่าเฮ้ยท่านชากะยังยืนอยู่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย รับ damage บาร็อกได้อยู่บ้างนะแต่ก็โดนไปนิดๆหน่อยๆก็แตกเหมือนกันนะผมก็เจออัปเกรดธาตุเนาะเรื่องปกตินะครับผมนะก่อนจากกันไปครับผมเดี๋ยวไปดูทีมระดับตำนานกันนิดนึงครับว่าอย่างที่บอกกันไปนะผมว่ามีใครหยิบมาใช้แล้วบ้างคนแรกครับตีหล่อตีหนุ่มของเรามาแล้วครับผม9ดาว max ท่านชากะผมก็อย่างที่บอกกันไปนะได้รับ buff เพิ่มมานะครับผมก็เอามาลองใช้กันเลยและปั้น9ดาวเลยทีเดียวครับปกติตีหนุ่มนี่มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอะไรเร็วกว่าชาวบ้านนะแต่นี่มาเบอร์แรกเบอร์หนึ่งเลยครับผมที่ใส่มาไม่นับคนไทยนะผมนะในระดับต่างชาตินี่น้อยมากครับที่เขาจะรีบเปลี่ยนทดลองใช้ meta เร็วขนาดนี้ถ้าเป็นตีหนุ่มนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนอื่นทดสอบทดลองกันก่อนนะเอามาคุณเทสึแล้วกันหาคนอื่นไม่เจอแล้วที่แบบเราเห็นกันประจำนะผมคุณเทสึมาแล้วครับผมต่อเนื่องครับท่านชากะอีกหนึ่งคน9ดาว max แล้วด้วยโอ้เอาเรื่องจัดๆนะผมเอาแล้วไงมาแล้วว่ะเขามาแล้วครับผมท่านเขามาแล้วว่ะคุณอาเรอีดูหน่อยดิดั้งเดิมมานานเปลี่ยนตามไม่เปลี่ยนโอเคยังไม่เปลี่ยนนะครับผมไหนดูเกมบุกนิดนึงโอ้มาแล้วเหมือนกันครับท่านชากะเกมบุกมาก่อนคุณอาเรอีเกมรับไม่ได้ใส่แต่เกมบุกใส่เรียบร้อยแล้วเอาว่ะ9ดาว max มาละ3คนว่ะเอาเรื่องครับผมนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยอย่าบอกนะท่านจะติด meta จริงๆอ่ะเหลือจะเชื่อไปหรือเปล่านะครับ ไหนดูคนแป๊บหนึ่งนะครับผมนะคนที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตานี่ไม่ค่อยจะอยู่ข้างบนเลยนะเพราะว่าเพิ่ง reset ลีกกันไปไม่นานนะครับผมผมอยากดูต่างชาติเป็นหลักนะครับผมเอ้ยนี่เพชรหนึ่งนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับมาหาดูนิดนึงคุณเอกนะคุณเอกแล้วกันเอาไหนๆหาแล้วนะลุงยุทธนี่เขาใส่มาอยู่แล้วโอ้โหใส่มาจริงๆด้วยอุ้ย อู้ท่านชากะมาเต็มเลยอะไรกันครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหบัฟมานิดๆหน่อยๆอีกชั้นหนึ่งนี่คือใส่กันเต็มเลยเหรอเฮ้ยถามจริงเหอะลุงนี่ผมมั่นใจใส่อยู่แล้วนะลุงปกตินี่ไวกว่าชาวบ้านแล้วโอ้โหอันดับหนึ่งนะบั๊กนะผมดูไม่ได้นะไม่เป็นไรหาดูอีกสักนิดนึงละกันนะครับ มีใครอีกล่ะเบอร์9นี่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้มีแบบคนหนึ่งคนจีนคนนี้แล้วกันเบอร์5ไม่รู้ใครนะครับผมดูนิดนึงเปลี่ยนอะไรตามไหมยังนะยังนะเดี๋ยวดูเกมบุกหน่อยมีไหมยังนะครับผมยังนะเอ๊ะเจ้าริตะนี่หายไปไหนเอ่ยคนไหนคือคุณริตะเอ่ยไม่เห็นเลยนะหรือว่าเขาล่วงลงไปข้างล่างเพราะว่าเพิ่ง reset ลีกแล้วยังไม่ได้เล่นนะ หานิดนึงละกันนะของคุณริตะนะอ๋ออยู่นี่เจอแล้วโอ้ก็ว่าอยู่อ๋อเขามาจะไม่ได้เล่นนะในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับ PVP นะครับโอเคเกมรับเหมือนเดิมเกมบุกเหมือนเดิมยังไม่ได้เอามาใส่นะถ้าทางจะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยตีหล่อนี่คนแรกเลยนะหลังปรับทะลุมาตาผมก็เห็นเข้าปั้น9ดาว max แล้วยัดใส่ทีมคนแรกเลยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเดตให้ฟังเท่านั้นเองนะโอ้โดยรวมดูดีมากขึ้นเลยนะครับผมนะสำหรับท่านชากะก็คือเอามาใส่ในทีมกันตรึมเลยนะครับผมในลีกระดับตำนานนะรู้สึกการเล่นมัน smooth มากขึ้นไหลลื่นมากขึ้นนะครับผมถ้ามีเกียร์ดีกว่านี้ใส่อัปเกรดท่าให้ท่านชากะเหมือนจะ damage ทีเดียวบอลนกตายได้เลยนะครับผมลองกลับมาใช้งานกันดูครับสำหรับท่านชากะได้รับ buff มาครั้งที่4 damage เพิ่มมากขึ้นอย่างอื่นคงเดิมนะครับผมจากการที่ test ไปในคลิปนี้น่าจะเห็นกันชัดเจนแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุย buff ครั้งที่ 4 กันประมาณนี้เป็นข่าวด่วนสำหรับท่านชากะเลยเราไม่รู้ว่าแจ็คเดอะริปเปอร์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไป test แบบต่อเนื่องก่อนเลยละกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย